จะพามาดูรายละเอียดชุด 25,900 บาทนะคะ ว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ เซตเครื่องปรุงของชุด 25,900 บาทมีอะไรบ้างนะคะ ในเซตนี้ก็จะเป็นตัวกล่อง rack นะคะ ตัวกล่อง rack นี่จะเป็น 8U ส่วนตัว power จะเป็นรุ่น 165 1,000 วัตต์นะคะ ส่วนตัว pre จะเป็น pre รับสัญญาณบลูทูธนะคะ รุ่นนากาชินะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้ SD card ได้ใช้ไมค์ได้2รูนะคะ อันนี้ถัดมาก็จะเป็นตัวไมค์ลอยนะคะ ไมค์ลอยจะเป็นรุ่น 687 นะคะ ไมค์ลอยตัวนี้รับสัญญาณได้ 80 เมตรนะคะ ส่วนถัดมาเป็นปลั๊กรางไฟที่ช่วยตัดไฟขาดไฟรั่วไฟเกินมันจะตัดโดยอัตโนมัตินะคะ ในเซตนี้ชุดเครื่องปรุงของ 25,900 บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้ลำโพงจะเป็นตัว 12 นิ้วเสียงกลางนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 300 วัตต์ ส่วนตัวบนจะเป็นดอกแหลมจะอยู่ที่ 300 วัตต์เหมือนกันนะคะ จะเป็นทรงคางหมูแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูเสียบ speakon แบบนี้เลย 2 รูนะคะ ส่วนตัวล่างจะเป็นตัวเบส BV นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 500 วัตต์นะคะ เราสามารถเลือกทรงตู้ได้จะเป็น BV หรือ ออเดอร์6 ก็ได้นะคะ